สวัสดีครับ ลุงเหลือง ZabOnZon นะครับเนาะ พอดีมื้อนี้ว่าเฮ็ดเมนูไข่นั่นแหละ เพราะว่าลุงเหลืองไปทั่งไข่มดแดงมาได้ ฮังมดแดงมันคือฮังใหญ่แท้บาดนี้ แล้วมันย้ายมาอยู่พี้หมดบาดนี้ โอ้ สิจูดเอาอยู่เด้บาดนี้เนาะ โอ้ ฮัง เตรียมกระยางมาสิมาทั่งไข่มดแดงอยู่นี่นะครับ โอ้ มันฮังบักใหญ่หนึ่ง จักสิมีหรือบ่มีดอก แต่ว่าคือสิมีอยู่นะนี่ พุ้นน่ะ โอ้ ทางเทิงพุ้นก็หลายขนาดพุ้น โอ้ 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 หลายขนาด สุมาได้เลยเด้ครับ โอ้ เบิ่งดูนี่ โอ้ มดแดงไต่เยื่อยๆ มดแดงไต่เยื่อยๆ เลยครับนี่ โอ้ย นี่ นี่ สะเหล่าสะเหล่าใส่เบิ่งนี่ครับ เบิ่งดูบาดนี้ เบิ่งดูนี่ ไข่นี่ครับ ได้บ่ของนู้นนี่ โอ้ ไข่บักใหญ่บาดนี้ ปาติโท โอ้ ไข่มดแดงฮังนี้คือใหญ่แท้นี่ หน่วยบักใหญ่หนึ่งนี่ พุ้นน่ะ โอ้ ตาย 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 โอ้ย โอ้ย ครบ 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 โอ้ มดแดงครบ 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 โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เป็นแต่งึด
นี่ โอ้ ไข่บักใหญ่หนึ่ง ขาวจุนพูนอยู่ <laughs> โอ้โห ลุงเหลืองเอามา ลุงเหลืองก็เตาะ เตาะ เตาะไข่ใส่กับหม้อดินนะครับ ใส่หม้อดินแล้วก็ตีให้มันแตก ใส่เกลือลงไปจักหน่อย ใส่ผงชูรสลงไปจักหน่อย ตี ตี คนๆ ก็ตั้งเตาขึ้น จนไข่สุกไข่แข็งแล้ว แล้วก็พอดีลุงเหลืองมีน้ำมะพร้าว ก็ไปตั้งไฟต่อ พอมันเดือดปุดปัดปุดปัดปุดปัดขึ้น ลุงเหลืองก็สับไอ้หัวสิไค ใบมะกรูด ผึกลงไปใส่ให้มันหอมนะครับ ตำข่าตำกระเทียมลงไปอีก ให้มันหอมคล้ายๆ กับต้มยำอะนะครับ พอมันเดือดมันหอมแล้ว แล้วก็ลุงเหลืองก็ยกลงเลยนะ บัดยกลง ลุงเหลืองก็ตำพริกขี้หนู ตำกระเทียม แล้วก็ผึกใส่ลงไปอีก เด็ดใบกะเพราใส่ ตอนมันกำลังฮ้อนๆ นะ ผึกใส่ไปเลยบัดนี้ โอ้ มันหอมหุยๆ แล้วก็มาบีบบักนาวใส่บัดนี้ บีบน้ำบักนาวใส่จวกจวก เฮ็ดคือซุปเปอร์นะ ไปเบิ่ง ใส่สมุนไพรแล้วก็ บัดนี้ก็ใส่ผงปรุงรสหน่อยหนึ่งครับนี่ ผงปรุงรสอันนี้ ให้เค็มๆ นัวๆ จักหน่อยนะครับ น้ำปลาแดกจักหน่อย นี่ครับ เนื้อมะพร้าวอ่อน ที่เราเอาน้ำมันใส่ต้มเมื่อกี้นี่นะครับ ขูดเอาเนื้อมันมาเนี่ย นี่ครับ ใส่เลย โอ้ พอดีทางพุ้นก็มีงานคือกันครับ เสียงก็ดังเนาะ เอาละ ไข่หลังจากไปทั่งมดแดงมาแล้วก็นี่ นี่แหละครับ เรียบร้อยครับ แล้วได้บาดนี่ แล้วเฮาก็ใส่นี่แหละครับ อันนี้พริกขี้หนูสวนครับ ตำใส่กับกระเทียมแล้วครับ นี่ ลงไปเลยนี่ นี่ครับ ผึกใส่เลยนี่ ผึกใส่รสนี่ ผึกใส่ นี่ครับ ผึกใส่แล้วก็มีอันนี้อีก นี่ครับ ใบกะเพราอันนี้ ใบกะเพรา ผักอีตู่ไทยเฮาเนี่ย ใบกะเพรา แล้วก็มีใบผักหอม ผักหอมซอยใส่นี่ ผึกใส่แล้วก็ปรุงเลยได้บาดนี่ ผึกใส่รส โอเคเลย โอเคเลย <laughs> นี่ตำพริกขี้หนูใส่ยังบ่พอ ใส่พริกป่นไปอีกครับ นี่ ใส่ไปโลดนี่ บักนาวก็บีบพอแฮงแล้ว โอ้ มื้อนี้กินข้าวแลงฟังคลุกเคล้ากับเสียงเพลงเด้ครับ เอาบีบอีกนะครับ นาว คันส้มบ่พอกะ แดงขนาด ใส่ใบกะเพราพร้อม นี่ครับ มะพร้าวอ่อน ซุปเปอร์ไข่ครับ รับรองเผ็ด เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเลย โอ้ย หน้าตานี่ครับนี่ โอ้ คักขนาดเลยครับ มากินนำกันละบาด โอ้ย มาอยู่เผาไปทางใด นี่เนาะ ข้าวก็เตรียมมาเรียบร้อยเด้อบาดนี้ เอาละครับ โอ้ย รับรองเด้อบาดนี้ จี๊ดจ๊าด โอ้ มันหอมไข่ ตอนเฮาหมกใส่หม้อดินครับ มันหอมมาก โอ้ ลูกโดด เอาด้วยนะ อันนี้ลุงเหลืองฮ้องว่า ซุปเปอร์ไข่ ป๊าด มะพร้าวอ่อน โอ้ เผ็ด เจอลูกโดดเข้าไปอีก เอาละครับ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ พาไปทางไข่มดแดงมาแล้วก็เฮ็ดกินแหละบัดนี้ เฮ็ดแนวนี้แหละ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามครับ นี่แหละฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ที่สำคัญที่สุดครับ กดซับสไครบ์ให้ลุงเหลืองนะครับ กดกระดิ่งพร้อม จั่งเดี๋ยวบ่พลาดคลิปเนาะ คลิปใหม่ๆ ลุงเหลืองลงคลิปไปแล้วก็จะได้เตือนไปนะครับเนาะ ฝากขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ